สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลใน TNews ออนไลน์นะครับ แม้ว่าวันนี้จะไม่ได้อยู่ในฐานะสามีภรรยากันแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าทั้งคุณนิวเคลียร์หรรษาและก็ทางดีเจเพชรจ้าก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับน้องไทก้าได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับอีกทั้งยังคงมิตรภาพที่สวยงามกันไว้แม้ว่าจะเลิกรายุติความสัมพันธ์ในฐานะ สามีภรรยากันไปแล้วก็ตามนะครับล่าสุดครับสาวนิวเคลียร์หรรษามีการโพสต์ภาพคู่กับอดีตสามีอย่างดีเจเพชรจ้า มาในลุคนักแข่งรถเลยครับ เป็นการอวยพรวันเกิดอดีตสามีนะครับระบุว่าเป็นเพื่อนรัก หลังจากฝ่ายชายเนี่ยประกาศเป็นหนุ่มโสดกลางงานปาร์ตี้วันเกิดแม้ว่าวันนี้สถานะจะไม่ใช่สามีภรรยากันเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ชาวเน็ตก็ชื่นชมว่ามิตรภาพที่ดีเนี่ยก็ยังคงหลงเหลือกันอยู่นะครับประกาศตัวเป็นหนุ่มโสดในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองแบบชัดๆไปเรียบร้อยนะครับสำหรับดีเจเพชรจ้าวิเชียรนะครับเจ้าตัวเนี่ยมีการเผยว่าความตั้งใจในปีนี้เนี่ยจะมีการลุยธุรกิจที่อยากจะทำ ขณะที่อดีตภรรยาอย่างนิวเคลียร์หรรษาก็มีการเข้ามาคอมเมนต์อวยพรด้วยเช่นเดียวกันครับทำเอาแฟนๆแล้วก็ คนที่รอคอยเนี่ยก็ชื่นชมในมิตรภาพของอดีตคู่รักคู่นี้กันอย่างยกใหญ่นะครับ 29 มกราคมที่ผ่านมานะครับนิวเคลียร์หรรษาโพสต์อวยพรวันเกิดดีเจเพชรจ้าอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับมาพร้อมกับรูปคู่สุดเท่ในลุคนักแข่งรถครับรวมถึงมีภาพครอบครัวที่อยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกให้ชาวเน็ตเนี่ยได้ชื่นใจเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนแคปชั่นที่ทางสาวนิวเคลียร์อวยพรเนี่ยข้อความก็ระบุนะครับว่า Happy Birthday to DJ เพชรจ้าเพื่อนรัก ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นตาลุงหัวโบราณไปนานๆขอให้กระดูกแข็งแรงไม่เคล็ดบ่อยรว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 ยนะจ๊ะ นี่ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมิตรภาพของเพื่อนที่น่ารักสุดๆแม้ว่าสถานะของสามีภรรยาจะจบลงไปแล้วนะครับแต่มิตรภาพในความเป็นเพื่อนก็ยังคงอยู่และสวยงามมากจริงๆจนหลายคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันก็ได้ว่าอยากจะคอย support กันแบบนี้ตลอดไป นะครับแน่นอนว่าก็มีหลายคู่นะครับในวงการบันเทิงที่ยุติความสัมพันธ์เลิกรากันไปแต่ก็ยังคงสถานะพ่อและแม่ให้กับลูกอีกทั้งทั้งคู่ก็ยังคงสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กันไปแล้วก็ตามก็บอกว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแล้วก็ ยอมรับนะครับต้องยอมรับจริงๆว่า นับถือหัวใจนะครับที่บางคนก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้แล้ว แต่สำหรับบางคู่ก็ต้องบอกว่าต้องน่าชื่นชมจริงๆที่ยังคงแยกแยะนะครับแต่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีก็มีลูกน้อยเป็นโซ่คล้องกลางใจนะครับก็คือน้องไทก้านะครับที่ทั้งคู่เนี่ยก็ยังคงต้องทำหน้าที่พ่อและแม่เพื่อที่จะ support ลูกชายอย่างเต็มที่ต่อไปนะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ